เรื่องนี้ไปดูการเข้าค่ายที่เข้าข่าย กับของที่ต้องฝากไว้ก่อน
สวัสดีครับ ผมนายภูวนาถชุนเจริญครูเอกชนโรงเรียนบางกอกวิทยามูลนิธิลาดพร้าวร้อยสองทางโรงเรียนพานักเรียนนะครับไปเข้าค่าย
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดงที่เห็นอยู่นี้เป็นกองมือถือที่ครูพานักเรียนมาเข้าค่ายก็ต้องเอาโทรศัพท์ของเด็กทั้งหมดมาฝากไว้กับครูครับมันก็เหมือนจะแบบไม่มีอะไรอะนะเข้าค่ายอะครูคุมเด็กมาทั้งวันก็เหนื่อยนะนอนหลับไปชั่วโมงสองชั่วโมงเสียงนี้ก็มา
ตื่นตื่น
นะ อะไรเนี่ยเสียงอะไร
แม่ของใครวะ
ฮะ อ๋อเสียงโทรศัพท์ปลุก
นั่นหาไม่เจอด้วย
เด็กนักเรียนเนี่ยเขาตั้งไว้ตอนปลุกไปโรงเรียนตอนเช้าครูกำลังสลืมสลือโทรศัพท์ก็ดังเอาเตือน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 อย่างเงี้ยแล้วจะรู้ได้ไงว่าเครื่องไหนอะเอาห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 าให้เจอครูถ้าหาไม่เจอไม่ได้นอนนะเนี่ยโอ้ย
ของใคร เจอแล้วเจอแล้ว
เอาตาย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 หัวจะปวดโอ้ มันบีบคั้นจิตใจครูเหลือเกินอยากนอนก็อยากไอ้นี่ก็ร้องตื่นตื่นตื่นแกก็หาอยู่นั่นแหละอ่ะเจอแล้วไอ้ตัวการอ่าเอาเอาดับจะได้นอนโอเคจบเรียบร้อยได้เอาเฮ้ยไปเครื่องแล้วโอ้ย
เจอแล้วเจอแล้ว โห นั่นหาไม่เจอด้วย
เออกองนั้นของครูอีกคนหนึ่งดังอีกแล้ว
ของใคร
ไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนกันแล้ว
เจอแล้วเจอแล้ว โหล
โอ้ยเอาเอาเอานั่งหาโทรศัพท์ไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนเสียงหลอกเสียงหลอนไม่ต้องนอนกันละทีนี้โอ้
นั่นหาไม่เจอด้วย ของใคร
ย รุ่งเช้านักเรียนไม่ต้องถามนะว่าทำไมครูตาเป็นแพนด้าก็เพราะว่าเจอเหตุการณ์แบบนี้ไง
ตื่นเถิดชาวไทยอย่าหลับไหลลุ่มหลงชาติจะเรืองนำรง
เจอแล้วเจอแล้ว
ก็เพราะเราทำร้ายมัวหลับมัวหลังเราก็พังละลายเราต้องเร่งขวนขวาย
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
นักเรียนที่ไปจำนวนสามร้อยคนด้วยกันนักเรียนทุกคนจะต้องนำโทรศัพท์มาฝากกับครูครูเนี่ยก็ได้นำโทรศัพท์ของนักเรียนทั้งหมดเนี่ยไปใส่ไว้ในกระเป๋า เจ็ดแปด กระเป๋าทั้งหมดไปอยู่ในห้องนอนครูลุกขึ้นมาแล้วค้นกระเป๋าเสียงตื่นตื่นตื่นปวดกล้าวมากตั้งแต่ตีสี่จนถึงหกโมงเช้าและต่อเนื่องไปจนถึงเจ็ดโมงเช้าครับผมมีเสียงต่างๆนานาปะปนกันไป
คุณครูคงนึกไม่ถึงว่าเก็บโทรศัพท์จะได้นาฬิกาปลุกมาด้วย ว้าวุ่นเลยละสิ
ขอขอบคุณคุณภูวนาถชนเจริญโรงเรียนบางกอกวิทยามูลนิธิกรุงเทพมหานครเรื่องเสียงโทรศัพท์นักเรียนปลุก